ครับผมเห็นไหมครับ ครับ กินแล้วนะครับ ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยว มาคนเดียวนะครับ จะไอ้นี่มาให้ดูไม่ได้นะครับเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันเดี๋ยวผมเอาขึ้นเรือก่อนนะครับโอเคครับ นะครับ ครับผม ได้แล้วนะครับ สิบบวกครับ ดูนะครับใหญ่ไม่ใหญ่ ประมาณเมตรสามสิบครับ น่าจะประมาณสักสิบสองสิบสามนะครับ ดูนะครับหัวดูกับ ดูนะครับ ใหญ่มากครับ โอเค เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ สิบอัพครับ ดูนะครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับ ดูครับ ตอนเกี่ยวก็ ให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามาคนเดียวนะครับ ตอนเกี่ยว โอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ได้แค่เหยื่อคืนแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นตอนเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบห้านะครับแต่น่าจะกินก่อนนี้นานแล้วเพราะว่า ปาก เริ่มเย็นแล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นตอนเช้ากันนะครับ เอาครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะ ตัวหน่อยตัวใหญ่ ครับถึกแล้ว อย่าง ปลายังปะ ครับ ครับ น่าจะปลาค้าวนะครับเนาะ ครับ ครับ แห้งดีแห้งดีเดี๋ยวปล่อยมันเมื่อยกัน โมเมนต์ดึงลงไปไปพันตัวซะละ มาพันหน้าครับ ครับผม เสาร์นี้ก็เพิ่งที่พ่อนี่แหละครับ ปลาขาวครับปลาขาว นี่ครับเดี๋ยวสับขึ้นกันนะครับ ครับ ปลาขาวเนาะ ใส่หกใส่ห้าใส่หก ครับเดี๋ยวขอเอาปลาขึ้นเรือกันครับ ครับผมสองแต้มนะครับตอนนี้ เบ็ดประมาณห้าสิบคัน ตัวนี้เก็บประมาณจะเจ็ดแปดโลครับอีกตัวนี้น่าจะสิบ สามสิบสี่โล โดยประมาณครับเดี๋ยวไปสร้างให้มึงอีกเครืออยู่บ้านครับ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดกันต่อกันเนาะ ครับผม เดี๋ยว อ่า รุ่น เชียร์น้องกันครับ ครับผม เบ็ดเสร็จกันเลยสองแต้มแค่นี้แหละครับ ถึก หายไป หนึ่งตัว เอาตัวซักมา ตัวน้อย แปดโลเป๊ะเลยครับ นะครับตัวน้อยนะ
สองหมื่นที่สองนะ โอ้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 
ครับผม
เอาพื้นไปละ
เกือบสิบสามโล